สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมที่ติดตามหมอเทวดาตาบอดหรือหมอบิ๊กบอสนะครับผม วันนี้ทักทายกันช่วงเช้าๆ และก็สายๆ นะครับผม วันนี้ก็มีคิวคนไข้นะฮะ ทั้งเช้าและก็บ่ายเลย และก็เย็นเลยนะครับผม สู้ๆ ครับ วันนี้นะครับผมมามอบความสุขนะครับผม รอยยิ้มนะครับผมที่แสนหวานนะ และก็วันนี้นะครับผมอยากให้ทุกคนนะครับผม รักษาสุขภาพตัวเองนะฮะ อันดับแรกเลยนะจ๊ะ ใส่เสื้อผ้านะครับผมที่มีอุณหภูมิที่อุ่นเนาะ เพราะว่าช่วงนี้อุณหภูมิต่ำมากนะครับผม ตอนเช้าก็อยู่ที่ประมาณ 17 องศาเซลเซียสนะครับผม อยู่ที่อุบลราชธานี แต่ก็ไม่รู้ว่าทุกพื้นที่จะอากาศเหมือนกันไหมนะฮะ แต่ว่าในที่อำเภอม่วง 30 ที่ออฟฟิศที่หมอเทวดาตาบอดนะครับ อยู่ก็อุณหภูมิประมาณนี้ก็อุณหภูมิเย็นสบายเลยนะครับ สำหรับคุณพ่อคุณแม่เนาะ หรือว่าผู้ป่วยติดเตียง หรือว่าผู้ป่วยที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเนาะ ที่ต้องการการดูแลเอาใจใส่ต้องคูณ 2 เท่าเลยนะครับ ก็ดูแลตัวเองด้วยนะ ด้วยความปรารถนาดีนะครับ แล้วก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมที่ให้ความไว้วางใจให้หมอเทวดาตาบอด ได้ดูแลสุขภาพของคนที่ท่านรัก และในครอบครัวของทุกท่านให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ และท่านใดหรือว่ามีญาติพี่น้องที่ต้องการนะครับผม ปรึกษาปัญหาสุขภาพฟรีนะครับผมติดต่อมาได้เลยนะ เดี๋ยวจะมีแอดมินนะครับผมประสานงานให้กับบิ๊กบอสอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะ นะครับผมพร้อมดูแลเอาใจใส่ประดุจอย่างญาติมิตรนะครับผมด้วยความปรารถนาดีของหมอเทวดาตาบอดนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม ชีกันเชงส์ เพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย สวัสดีครับ